มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วลงจากเครื่องแล้วลงจากเครื่องตอนนี้มาอยู่ที่ <laughs> เยอรมันแล้ว <laughs> ข้ามไปคืนนึง <laughs> เออ ขึ้นเครื่องมาเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤษภาพศ 2449 ขึ้นเครื่องมา ตอนนี้มาอยู่เยอรมันแล้วนะ ตอนนี้ลงเครื่องแล้ว พอลงเครื่องบินออกมาจากลงจากเครื่องลงมา มา ออกจากเครื่องมานะแฟนรอรับอยู่ข้างนอก <laughs> รู้ไหมว่าเราออกมากับใครเพื่อนๆ <laughs> เราออกมากับตำรวจ <laughs> คุยภาษาไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ตำรวจพามา เออก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ แฟนก็ว่าดีเหมือนกันแบบว่าถ้าเกิดแฟนไปรับอย่างนี้ ถ้าเกิดแฟนไปรับนะถ้าเกิด ไปไม่ถึง เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้แฟนไปรับ ถ้าแฟนไม่ไปรับเราอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ อันนี้ดีนะตำรวจ <laughs> เราคุยไม่รู้เรื่องตำรวจก็เลยพา มาตรงที่เขารอรับผู้โดยสารนะ แล้วก็มาเจอแฟนนั่นแหละ <laughs> โชคดีไปอีก <laughs> เฮ้ยคนไม่เป็นอะไร นี่เพื่อนๆไม้เสียวๆไรเห็นไหมนี่นี่นี่ <laughs> วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บแอปเปิลต่อ คุยไม่ค่อยถนัดอีกแล้ว วันนี้กลับมาจากทำฟันอีกแล้ว ยังไม่ได้กินข้าว ห้ามกิน3 ชั่วโมง ห้ามกินนะ แต่พูดได้ <laughs> พูดได้หัวเราะได้ <laughs> เขาไม่ได้ห้าม นี่เก็บแอปเปิลต่อ เก็บแอปเปิลต่อเห็นไหม มาช่วยเก็บนะ มาช่วยเก็บ เดี๋ยวใช้ไม้เสียบๆก่อนนะ ใช้ยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวเสียบก่อนนะ <laughs> เสียบก่อน เสียบเข้าไป นั่นแหละ พอมาวันที่อะไรนะ ที่เราเล่าให้ฟัง ให้เพื่อนๆฟังว่า มาวันที่ 25 พฤษภาเนาะ 49 49 ได้10 ปีแล้ว ไปดีกว่า ไปเก็บแอปเปิล เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย ดู <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี่ <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> ปีนขึ้นมา อยากคุยกับเพื่อนๆ คุยหน่อยสิ คุยหน่อยสิ <laughs> เนาะ นั่นแหละ พอมาเพื่อนๆมาก็ คุยกับแกไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้ภาษาหรอก นั่นแหละ มาอยู่ได้2 เดือน พอมาอยู่ได้2 เดือน เข้าทางไหนแล้วเรา หาที่เข้าก่อน <laughs> มาอยู่ได้2 เดือน ก็แต่งงานจ้ะ วีซ่าทำวีซ่าเยอรมันยากมาก เดี๋ยวนี้ยิ่งยากใหญ่เลย เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ พูดภาษาถึงคุณแต่งงานแล้วก็จริง แต่ว่า ถ้าพูดภาษาเขาไม่ได้เขาก็ไม่ให้เราวีซ่าผ่าน นั่นแหละเดี๋ยวนี้ยาก ไม่เหมือนประเทศสวีเดนหรือประเทศอะไรนั่นเขาคุยไม่ได้เขาก็มาได้มีบางคนน่ะถ้าเขาอยู่ใกล้ๆประเทศสวีเดนน่ะเขาก็ทำวีซ่าเข้าประเทศสวีเดนแล้วเขาก็เข้ามาในเยอรมันนั่นแหละบางคนนะ นั่นแหละ นั่นแหละพอเรามาอยู่เล่าต่อเอ้ยลำบากอีกแล้วเนาะเก็บแอปเปิล มือเดียวแล้วก็จะคุยอีก <laughs> มาอยู่ได้5 เดือนเพื่อนๆอยู่ได้เฮ้ย เอา2 เดือนก่อน5 เดือนมัน <laughs> 5 เดือนมันช้าไป <laughs> อยู่ได้สองไว้ก้มก่อนก้มก่อน เอ้ยดูนี่ให้ดูไอ้นี่เราก่อน <laughs> โอ้ย <laughs> มันเอียงมันเอียงรัดไม่แน่นรัดไม่แน่น <laughs> นี่ให้ดูแอปเปิลเราก่อนดีกว่า ก่อนอื่นนะ มาอยู่ได้2 เดือน อยู่ได้2 เดือนก็แต่งงานเพื่อนๆแต่งงานอยู่นี่ แต่งงานก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายหรอกเพราะว่าเราก็คุยภาษาไม่เป็นแฟนแกก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่า มีน้องก็น้องอยู่คนเดียวเนาะ แต่งงานแบบแค่ไปจดทะเบียนเฉยๆไม่ได้ฉลองอะไรนะเพราะว่า แกไม่ค่อยมีเพื่อนแก ที่เล่าให้ฟังแกไปทำงานอยู่อเมริกานานอยู่นี่แกไม่ค่อยมีเพื่อน นั่นแหละก็ พอแต่งงานได้ โอ้ยจะได้เก็บแอปเปิลหรือเปล่าเนี่ยหนาวเพื่อนๆวันนี้หนาวนะเริ่มหนาวแล้ว <laughs> ไปหาหมอมาไปหาหมอมา นั่นแหละ จะเก็บแอปเปิลหรือจะคุยดีเนาะนี่ พอไปหาหมอมา ขอคุยดีกว่า <laughs> อากาศมันเหมาะวางก่อนนะอากาศมันเหมาะเดี๋ยวแอบคุยนิดนึงแฟนนอนแล้วเราแอบคุย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคุยโอ้ยโอ้ยอย่ามาทางนี้นะแก <laughs> อะไรนะถึงไหนแล้วพออยู่ได้2 เดือน พออยู่ได้2 เดือนก็ แต่งงานจดทะเบียนอยู่นี่ได้2 เดือนนะ ก็2 เดือนแต่งงานแล้วก็ พฤษภาเดือนพฤศจิกาก็กลับไปวันที่6กลับไปวันที่6บอกแม่ว่าจะกลับวันที่6เขาจัดงานเขาเชิญแขกเชิญอะไรรอเขาจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้เราวันที่9 <laughs> วันที่9เราไปวันที่6ถึงโน่นวันที่7วันที่8พักแล้ววันที่7เขาก็เริ่มห่อข้าวต้มห่ออะไรนะแล้ววันที่9แต่งงาน <laughs> นั่นแหละ พอวันที่9แต่งงาน วันที่9พฤศจิกา9พฤศจิกาแต่งงาน พออยู่ได้ 9วันที่14วันที่14แฟนเขาหาช่างหาอะไรมาสร้างบ้านเขาบอกให้เราหาช่างเราไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> พอเราไม่รู้เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรผลสุดท้ายแกก็ไปไม่รู้ไทยไม่รู้อะไรนะแกเป็นคนใจร้อนแกขี่ปั่นจักรยานไปหาช่างอะไรเองแกก็พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกเออนั่นแหละ พอผลสุดท้ายแกไปถามใครไม่รู้ซีเมนต์ไทยจะรู้เนาะซีเมนต์พาไปส่งที่โรงปูน <laughs> กลับที่นี่กลับบ้านมากับรถผสมปูนไปหาช่าง <laughs> แฟนอะ นั่นแหละ ก็สร้างเดือนวันที่14พฤศจิกาเนาะ กุมภาก็เสร็จกุมภาก็เสร็จสร้างมาบ้านหลังเล็กๆเดี๋ยวกลับไปไทยที่ไทยจะไทยดูบ้านไม่ใหญ่หรอกแค่เราไปพักเฉยๆไม่มีใครอยู่นะนั่นแหละ ลูกชายก็อยู่กับยายกับตากับยายตั้งแต่เล็กๆแล้วเป็นลูกของเขาแล้วเพราะเขาไม่มีลูกชาย <laughs> เป็นลูกของเขาตอนนี้โตแล้ว19แล้วจ้า นั่นแหละ เราอะไรอีกเนาะ อยู่ที่เยอรมัน แล้วเขาพอเราแต่งงานเขาก็ทำวีซ่าให้ ปีหรือ2 ปีไม่รู้ให้นะ ทีนี้พอต่อไปพอเรากลับมาแต่งงานแล้วเรากลับมาเขาก็บังคับให้เราไปเรียนหนังสือ ไปเรียนก็ เสียเงินนะบางคนคนอื่นเขาเรียนเขาไม่เสียเงินหลวงให้ตังค์แต่เราไปเสียไปเรียนต้องเสียเงินเราอะเสียเงินแล้วแฟนก็ขับรถไปส่งไปส่งวันหนึ่ง4 รอบไปกลับไปกลับเนาะนั่นแหละค่าน้ำที่เมืองเดเบนนั่นแหละ นั่นแหละเราเรียนอยู่ได้6 เดือนมั้งเรียนอยู่ได้6 เดือนก็ ไปสอบยังดีสอบผ่านขนาดโง่ๆโอ้ยเรียนนะโอ้ยมันเหมือนเขาเรียนปริญญาเลยตอนแรกไปเรียนนะมันไม่มีครูก็ไม่ใช่ครูไทยนะครูเยอรมันนี่แหละเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปเรียนเราก็นึกว่าเรียนกอไก่ขอไข่เหมือนอนุบาลนะมันไม่ใช่มันเรียนเหมือนปริญญาเลยนะโอ้ยยากมากเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยแต่มันผ่านไปได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อะไรนะ บนบานศาลกล่าว <laughs> ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน เออถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้วีซ่าต่อนะนั่นแหละแต่ก็ยังดีผ่านแล้วก็ไปเรียนทีหลังเพราะว่ากลับจากมาเมืองไทยเขาเรียนแล้วนะกลับมาเดือนมีนาเขาเรียนแล้วเรียนก็เรียนหลังเขาสอบก่อนเขาอีกเพราะว่าเราจะกลับ ไทยเดือนพฤศจิกาเขาสอบเดือนตุลาเรียนก่อนเขาไปเรียนหลังเขาสอบก่อนเขา <laughs> นั่นแหละก็ไปสอบนั่นแหละพอไปสอบก็ ยังดีที่ผ่านพอผ่านแล้วก็ได้วีซ่าตอนนี้ได้วีซ่าตลอดชีวิตแล้วนะ นั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ อยู่นี่ไปอยู่ถ้าเรากลับเมืองไทยเนี่ยห้ามกลับเกิน6 เดือน ถ้าเลย6 เดือนเราก็เขาจะตัดวีซ่าเรา อยู่นี่ เขาห้ามเกิน6 เดือนนั่นแหละ จ้านั่นแหละที่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวอะไรอีก มีเพื่อนคนหนึ่งเรื่องแกะเรื่องสัตว์เรื่องอะไรนี่มันจะเล่าต่อพอดีวิดีโอมันจะหมดเดี๋ยวเราค่อยทำต่ออีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเก็บแอปเปิลแล้วตอนนี้นะ เรื่องสัตว์นี่มันเรื่องแกะนั่นแหละที่ฆ่าแกะโอ้ยอยู่นี่ไม่ใช่ว่าใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ง่ายๆนะเพื่อนๆสัตว์เลี้ยงน่ะอยู่บ้านนอกอ่ะไม่ใช่เลี้ยงได้ง่ายถ้าเราจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเราก็ต้องจดบอกเขาฉันมีแกะเท่านี้ตัวมีไก่เท่านี้ตัวมีวัวเท่านี้ตัวจดบอกเขาแล้วเขาก็จะส่งใบมาให้เราเสียภาษีนั่นแหละ สมมติว่าฆ่าแกะฆ่านี่นะ ก่อนเรา พอเราฆ่าปุ๊บ เห็นไหมในแกะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่ามันจะมี เลขอยู่ในหูมันนะเขาจะไอ้นั่นไว้พอเราฆ่าปุ๊บนะ ฆ่าปุ๊บ แหล่เหมือนวัวเหมือนควายนั่นแหละที่เขาแล่แกะนะตอนฆ่าเราไม่เห็นหรอกเราไม่อยากดูนะทีนี้ก็ ให้คนเขาฆ่าให้เขามาฆ่าที่บ้านฆ่าเสร็จก็ไปแล้วแฟนทำเองพวกแล่ทีนี้ก็พอนั่นก็ โทรหาขยะให้มาเอา ไอ้นั่นมันใส่พุงเอาขยะ หนังมันให้ขยะ มาเอาต้องเสียเงินอีกนะพอโทรหาขยะเสร็จแล้วก็โทรหาหมอสัตว์ให้เขามาตรวจเนื้อมันว่ามันมีโรคมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องเสียเงินอีกนั่นแหละโอ้ยถ้าคิดจริงๆแล้วมันไม่คุ้มนะจะบอกให้แต่ว่ามันเป็นงานอดิเรกเนาะ มันเสียเงินทุกอย่างเป็ดไก่อะไรนี่เลี้ยงก็เสียเงิน นั่นแหละ มัน ไม่เหมือนบ้านเราหรอกอยู่เมืองนอกมีแต่คนถามว่าขายไม่ได้แล้วขายไม่ได้ทำไมมันยากอ่ะอุ้ยมันอธิบายไม่ถูกเนาะบ้านเขามัน ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อะไรอีกอะทีนี้ <laughs> ไม่มีอะไรจะคุยแล้วนึกไม่ได้พอเวลาเราทำแล้วมันนึกไม่ได้อ่ะ แค่นี้เลยเนาะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ทำงานก่อนนะงานรออยู่ <laughs> เดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวทำใหม่บางทีเคยจดนะแต่เวลาเราถ้าเราจดแล้วเรามาดูเราคุยนะมันไม่เหมือนที่เรา คุยเอง เวลาเราคิดได้คุยได้อย่างนี้มันคล่องมันไปยังได้ยังไงไม่รู้แต่ว่าเราคิดได้เราจดไว้แต่เวลาเรามาทำวิดีโอมัน ไม่ใช่ <laughs> จ้าแค่นี้แหละนั่นเห็นไหมให้ดู นั่นแกะเรา เห็นไหมมันหนาวนะมันหนาวนะเพื่อนๆเห็นไหมมันร่วงอยู่กับพื้นเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขย่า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 แล้วเราก็เก็บเอาข้างล่างเราขี้เกียจเก็บทีละอันทีละอันนะขึ้นได้ปีนไปก็เขย่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องโหลดวิดีโอนี้ก่อนเพราะว่าเหมือนเล่าให้ฟังว่าโทรศัพท์เรามันถ่ายได้ไม่เยอะพอเราถ่ายปุ๊บเราต้องโหลดก่อนแล้วก็ลบทิ้งแล้วก็ถ่ายใหม่เนาะ แค่นี้นะคิดถึงคิดถึง ดูเขากินแอปเปิลอยู่ข้างหลังดู <laughs> ดูเขากินแอปเปิลอยู่ข้างหลังเราดิ <laughs> ไหนล่ะกดไม่ไป <laughs> กดไม่ไปวิดีโอกดไม่ไป จากมาเมืองไทยเขาเรียนแล้วนะกลับมาเดือนมีนาเขาเรียนแล้วเรียนก็เรียนหลังเขาสอบก่อนเขาอีกเพราะว่าเราจะกลับ ไทยเดือนพฤศจิกาเขาสอบเดือนตุลาเรียนก่อนเขาไปเรียนหลังเขาสอบก่อนเขา <laughs> นั่นแหละก็ไปสอบนั่นแหละพอไปสอบก็ ยังดีที่ผ่านพอผ่านแล้วก็ได้วีซ่าตอนนี้ได้วีซ่าตลอดชีวิตแล้วนะ นั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องอยู่นี่ไปอยู่ถ้าเรากลับเมืองไทยเนี่ยห้ามกลับเกิน6 เดือนถ้าเลย6 เดือนเราก็เขาจะตัดวีซ่าเรา อยู่นี่ เขาห้ามเกิน6 เดือนนั่นแหละ จ้านั่นแหละที่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวอะไรอีก มีเพื่อนคนหนึ่งเรื่องแกะเรื่องสัตว์เรื่องอะไรนี่มันจะเล่าต่อพอดีวิดีโอมันจะหมดเดี๋ยวเราค่อยทำต่ออีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเก็บแอปเปิลแล้วตอนนี้นะ เรื่องสัตว์นี่มันเรื่องแกะนั่นแหละที่ฆ่าแกะโอ้ยอยู่นี่ไม่ใช่ว่าใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ง่ายๆนะเพื่อนๆสัตว์เลี้ยงน่ะอยู่บ้านนอกอ่ะไม่ใช่เลี้ยงได้ง่ายถ้าเราจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเราก็ต้องจดบอกเขาฉันมีแกะเท่านี้ตัวมีไก่เท่านี้ตัวมีวัวเท่านี้ตัวจดบอกเขาแล้วเขาก็จะส่งใบมาให้เราเสียภาษีนั่นแหละ สมมุติว่าฆ่าแกะฆ่านี่นะ ก่อนเรา พอเราฆ่าปุ๊บ เห็นไหมในแกะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่ามันจะมี เลขอยู่ในหูมันเนี่ยเขาจะไอ้นั่นไว้พอเราฆ่าปุ๊บนะ ฆ่าปุ๊บ แหล่เหมือนวัวเหมือนควายนั่นแหละที่เขาแล่แกะนะตอนฆ่าเราไม่เห็นหรอกเราไม่อยากดูนะทีนี้ก็ ให้คนเขาฆ่าให้เขามาฆ่าที่บ้านฆ่าเสร็จก็ไปแล้วแฟนทำเองพวกแล่ทีนี้ก็พอนั่นก็ โทรหาขยะให้มาเอา ไอ้นั่นมันใส่พุงเอาขยะ หนักมาวันที่25 พฤษภาเนาะ49 49ได้10 ปีแล้วไปดีกว่าไปเก็บแอปเปิลเดี๋ยวเราจะเฮ้ยดู <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนี่ <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> ปีนขึ้นมาอยากคุยกับเพื่อนๆคุยหน่อยสิคุยหน่อยสิ <laughs> เนาะนั่นแหละพอมาเพื่อนๆมาก็ คุยกับแกไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้ภาษาหรอกนั่นแหละมาอยู่ได้2 เดือน พอมาอยู่ได้2 เดือน เข้าทางไหนแล้วเรา หาที่เข้าก่อน <laughs> มาอยู่ได้2 เดือน ก็แต่งงานจ้ะ วีซ่าทำวีซ่าเยอรมันยากมากเดี๋ยวนี้ยิ่งยากใหญ่เลยเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะพูดภาษาถึงคุณแต่งงานแล้วก็จริง แต่ว่า ถ้าพูดภาษาเขาไม่ได้เขาก็ไม่ ให้เราวีซ่าผ่าน นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ยาก ไม่เหมือนประเทศสวีเดนหรือประเทศอะไรนั่นเขาคุยไม่ได้เขาก็มาได้ มีบางคนน่ะ ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆประเทศสวีเดนน่ะเขาก็ทำวีซ่าเข้าประเทศสวีเดน แล้วเขาก็เข้ามาในเยอรมันนั่นแหละ บางคนนะ นั่นแหละ นั่นแหละพอเรามาอยู่เล่าต่อเฮ้ยลำบากอีกแล้วเนาะเก็บแอปเปิล มือเดียว แล้วก็จะคุยอีก <laughs> มาอยู่ได้5 เดือนเพื่อนๆ อยู่ได้เฮ้ย เอา2 เดือนก่อน5 เดือนมัน <laughs> 5 เดือนมันช้าไป <laughs> อยู่ได้สองไว้ก้มก่อนก้มก่อน เอ้ยดูนี่ ให้ดูไอ้นี่เราก่อน <laughs> โอ้ย <laughs> มันเอียงมันเอียง รัดไม่แน่น รัดไม่แน่น <laughs> นี่ ให้ดูแอปเปิลเราก่อนดีกว่า ก่อนอื่นนะ มาอยู่ได้2 เดือน อยู่ได้2 เดือนก็แต่งงานเพื่อนๆ แต่งงานอยู่นี่ แต่งงานก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายหรอกเพราะว่าเราก็คุยภาษาไม่เป็น แฟนแกก็ไม่ค่อยมีเพื่อน มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วลงจากเครื่องแล้วลงจากเครื่องตอนนี้มาอยู่ที่ <laughs> เยอรมันแล้ว <laughs> ข้ามไปคืนนึง <laughs> เออเออขึ้นเครื่องมาเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤษภาพศ 2449 ขึ้นเครื่องมา ตอนนี้มาอยู่เยอรมันแล้วนะ ตอนนี้ลงเครื่องแล้ว พอลงเครื่องบินออกมาจากลงจากเครื่องลงมา มา ออกจากเครื่องมานะแฟนรอรับอยู่ข้างนอก <laughs> รู้ไหมว่าเราออกมากับใครเพื่อนๆ เราออกมากับตำรวจ <laughs> คุยภาษาไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ตำรวจพามาเออเออ ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆ แฟนก็ว่าดีเหมือนกันแบบว่าถ้าเกิดแฟนไปรับอย่างนี้ ถ้าเกิดแฟนไปรับนะถ้าเกิด ไปไม่ถึง เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้แฟนไปรับ ถ้าแฟนไม่ไปรับเราอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เออ อันนี้ดีนะตำรวจ <laughs> เราคุยไม่รู้เรื่องอะไรตำรวจก็เลยพา มาตรงที่เขารอรับผู้โดยสารนะ แล้วก็มาเจอแฟนนั่นแหละ <laughs> โชคดีไปอีก <laughs> เฮ้ยคนไม่เป็นอะไร นี่เพื่อนๆไม้เสียวๆไรเห็นไหมนี่นี่นี่ <laughs> วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บแอปเปิลต่อ คุยไม่ค่อยถนัดอีกแล้ว วันนี้กลับมาจากทำฟันอีกแล้ว ยังไม่ได้กินข้าว ห้ามกิน3 ชั่วโมง ห้ามกินนะ แต่พูดได้ <laughs> พูดได้หัวเราะได้ <laughs> เขาไม่ได้ห้าม นี่เก็บแอปเปิลต่อ เก็บแอปเปิลต่อเห็นไหม มาช่วยเก็บนะมาช่วยเก็บเดี๋ยวใช้ไม้เสียบๆก่อนนะ ใช้ยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวเสียบก่อนนะ <laughs> เสียบก่อนเสียบเข้าไป นั่นแหละ พอมาวันที่อะไรนะที่เราเล่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังว่า มาถึงวันที่เพราะว่า มีน้องก็น้องอยู่คนเดียวเนาะ แต่งงานแบบแค่ไปจดทะเบียนเฉยๆไม่ได้ฉลองอะไรนะเพราะว่า แกไม่ค่อยมีเพื่อนแก ที่เล่าให้ฟังแกไปทำงานอยู่อเมริกานานอยู่นี่แกไม่ค่อยมีเพื่อน นั่นแหละก็ พอแต่งงานได้ โอ้ยจะได้เก็บแอปเปิลหรือเปล่าเนี่ยหนาวเพื่อนๆวันนี้หนาวนะเริ่มหนาวแล้ว <laughs> ไปหาหมอมาไปหาหมอมา นั่นแหละ จะเก็บแอปเปิลหรือจะคุยดีเนาะนี่ พอไปหาหมอมา ขอคุยดีกว่า <laughs> อากาศมันเหมาะวางก่อนนะอากาศมันเหมาะเดี๋ยวแอบคุยนิดนึงแฟนนอนแล้วเราแอบคุย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคุยโอ้ยโอ้ยอย่ามาทางนี้นะแก <laughs> อะไรนะถึงไหนแล้วพออยู่ได้2 เดือน พออยู่ได้2 เดือนก็ แต่งงานจดทะเบียนอยู่นี่ได้2 เดือนนะ ก็2 เดือนแต่งงานแล้วก็ พฤษภาเดือน พฤศจิกาก็กลับไปวันที่6กลับไปวันที่6บอกแม่ว่าจะกลับวันที่6เขาจัดงานเขาเชิญแขกเชิญอะไรรอเขาจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้เราวันที่9 <laughs> วันที่9เราไปวันที่6ถึงโน่นวันที่7วันที่8พักแล้ววันที่7เขาก็เริ่มห่อข้าวต้มห่ออะไรนะแล้ววันที่9แต่งงาน <laughs> นั่นแหละ พอวันที่9แต่งงาน วันที่9พฤศจิกา9พฤศจิกาแต่งงาน พออยู่ได้9วันที่14วันที่14แฟนเขาหาช่างหาอะไรมาสร้างบ้านเขาบอกให้เราหาช่างเราไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> พอเราไม่รู้เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรผลสุดท้ายแกก็ไปไม่รู้ไทยไม่รู้อะไรนะแกเป็นคนใจร้อนแกขี่ปั่นจักรยานไปหาช่างอะไรเองแกก็พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอก นั่นแหละ พอผลสุดท้ายแกไปถามใครไม่รู้ซีเมนต์ไทยจะรู้เนาะซีเมนต์พาไปส่งที่โรงปูน <laughs> กลับที่นี่กลับบ้านมากับรถผสมปูนไปหาช่าง <laughs> แฟนอะ นั่นแหละ ก็สร้างเดือนวันที่14พฤศจิกาเนาะ กุมภาก็เสร็จกุมภาก็เสร็จสร้างบ้านหลังเล็กๆเดี๋ยวกลับไปไทยที่ไทยจะถ่ายให้ดูบ้านไม่ใหญ่หรอกแค่เราไปพักเฉยๆไม่มีใครอยู่นะนั่นแหละ ลูกชายก็อยู่กับยายกับตากับยายตั้งแต่เล็ก ๆ แล้ว เป็นลูกของเขาแล้วเพราะเขาไม่มีลูกชาย <laughs> เป็นลูกของเขา ตอนนี้โตแล้ว19แล้วจ้า นั่นแหละ เราอะไรอีกเนาะ อยู่ที่เยอรมัน แล้วเขาพอเราแต่งงานเขาก็ทำวีซ่าให้ ปีหรือ2 ปีไม่รู้ให้นะ ทีนี้พอต่อไปพอเรากลับมาแต่งงานแล้วเรากลับมาเขาก็บังคับให้เราไปเรียนหนังสือ ไปเรียนก็ เสียเงินนะบางคนคนอื่นเขาเรียนเขาไม่เสียเงินหลวงให้ตังค์แต่เราไปเรียนต้องเสียเงินเราอะเสียเงินแล้วแฟนก็ขับรถไปส่งไปส่งวันหนึ่งสี่รอบไปกลับไปกลับเนาะนั่นแหละค่าน้ำที่เมืองเดเบนนั่นแหละ นั่นแหละ เราเรียนอยู่ได้6 เดือนมั้งเรียนอยู่ได้6 เดือนก็ ไปสอบ เออยังดีสอบผ่านเออขนาดโง่ๆโอ้ยเรียนนะโอ้ย มันเหมือนเขาเรียนปริญญาเลยตอนแรกไปเรียนนะมันไม่มีครูก็ไม่ใช่ครูไทยนะ ครูเยอรมันนี่แหละ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปเรียนเราก็นึกว่าเรียนกอไก่ขอไข่เหมือนอนุบาลนะมันไม่ใช่มันเรียนเหมือนปริญญาเลยนะโอ้ยยากมากเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยแต่มันผ่านไปได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อะไรนะ บนบานศาลกล่าว <laughs> ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน เออถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้วีซ่าต่อนะนั่นแหละ แต่ก็ยังดีผ่านแล้วก็ไปเรียนทีหลัง เพราะว่ากลับจาก